ช่วงนี้เราจะมาวิเคราะห์เกาะติดความเคลื่อนไหวของ Suzuki ในการเตรียมแผนพัฒนา GSX 250R และ GSX 300R ที่หลายคนสอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับว่า Suzuki เมืองไทยนั้นจะมีการเปิดตัวเมื่อไหร่ ราคาเป็นอย่างไร ตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา Kawasaki Ninja 250 Ninja 300 ออกสู่ตลาด Yamaha YZF R25 และ YZF R3 ก็ออกสู่ตลาดตามหลัง ขณะที่ Honda กำลังเตรียมแผนพัฒนา CBR 250 RR และ CBR 300 RR ขณะที่ Suzuki นั้นนะครับต้องบอกเลยว่าจะเป็นค่ายสุดท้ายของ 4 ค่ายญี่ปุ่น ที่จะมีการนำเสนอสปอร์ต 250 และ 300 cc ออกมาแข่งขันในท้องตลาด แต่จากการเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Suzuki มาอย่างใกล้ชิดนั้น ต้องบอกกับคุณผู้ชมเลยครับว่า GSX 250R หรือ GSX 300R ที่จะเปิดตัวจากนี้ไปนั้น ยังเป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีสเปคแบบธรรมดา มีแรงม้าสูงสุดเพียงแค่ 25 แรงม้า จากบล็อกเครื่องยนต์พื้นฐานของ Inazuma 250 เน้นแรงม้าต่ำ แรงบิดสูง ให้ torque ในการขับขี่ที่นุ่มนวลและมีพลัง โดยเน้นเรื่องของราคาที่ย่อมเยา ค่าตัวถูกกว่าค่ายอื่นไม่ต่ำกว่า 30,000 ถึง 50,000 บาท เครื่องยนต์ 2 สูบเรียงนะครับ ชุดนี้เป็นบล็อกที่มีแรงม้าไม่สูงมากนัก เน้นเรื่องของความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ก็จะเห็นว่านะครับ 25 แรงม้าของ GSX 250R คันนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับ CBR 250R แล้ว แตกต่างกันราวฟ้ากับเหว CBR 250R นั้นทำได้ 38 แรงม้า YZF R25 ทำได้ 36 แรงม้า ถ้านำมาวิ่งแข่งขันกัน หรือวิ่งเที่ยวไปด้วยกันในต่างจังหวัดต้องบอกเลยครับว่า GSX 250R นั้นจะถูกทิ้งแบบข้ามอำเภอหรือข้ามจังหวัดเลยทีเดียวครับ ถ้าพูดถึงความสวยงามของดีไซน์แล้วต้องบอกว่ารุ่นนี้มีรูปโฉมที่ไม่ธรรมดา แม้จะไม่มีupside down หน้า แต่ว่ารูปโฉมนั้นถือว่าเพียงพอต่อการเปรียบเทียบกับคู่แข่งขันได้อย่างไม่ยากเย็นนัก เพียงแต่ว่านะครับคนไทยนั้นเน้นเรื่องของแรงม้า เรื่องของความเร็ว เพราะฉะนั้นผู้บริหารของซูซูกิต้องตัดสินใจดีๆครับว่าจะนำรุ่นนี้เข้าสู่ตลาดเมืองไทยหรือไม่ หรือจะรอนะครับในการพัฒนารุ่นใหม่ GSX-R 250 รหัสแรงม้าเต็ม เปลี่ยนบล็อกเครื่องยนต์ใหม่เพื่อตอบโต้และแข่งขันกับค่ายอื่นได้อย่างสูสีและคู่คี่ ถ้าเปรียบไปแล้วนะครับในคลาสซุปเปอร์สปอร์ต 1,000 ซีซี Suzuki นั้นก็มาทีหลังเพื่อน GSX R 1000 ให้แรงม้าสูงสุด 202 แรงม้า เหนือกว่าทุกค่ายในขณะนี้ที่ทำได้เพียงไม่ถึง 200 แรงม้าเท่านั้นครับ และด้วย 202 แรงม้านี่เองนะครับทำให้ Suzuki มียอดจองของ GSX-R 1000 ในมอเตอร์โชว์สูงสุดเหนือกว่าทุกรุ่นในขนาด 1,000 ซีซี เรื่องราวของ GSX-R 300 จะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ